ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน1.1.0 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสกโทเทมแบบไม่ต้องไปหานะครับ เสกเอาก็ได้เลยนะครับ สมมติเราเกิดมาอย่างนี้นะครับ แต่ผมทิ้งโทเทมไปก่อน ทิ้งนะครับ วิธีเสกก็ไม่ยากครับ ให้เรากดไปที่ ตรงนี้ครับ ตรง คำสั่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้ครับทับ G E I V E แล้วก็ Z E ก็ เขียนว่า โท เทมครับ แล้วคุณจะกี่อันก็ได้ครับผมอันก็เยอะกด ไป เราก็จะได้โทเทมมานะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้ว กด Subscribe และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ